สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ CK ค่ะ ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ เผยโบรชัวร์ New Honda City 2020 มีซันรูฟ มีกล้องแสดงมุมอับสายตา ระบบ AHA TPMS ในประเทศอินเดีย เปิดตัวเยอะจริงๆสำหรับรถยนต์ใหม่ในอินเดีย และล่าสุดได้เผยแพร่ภาพทีเซอร์ของ All-NEW Honda City 2020 ที่หน้าตาไม่ได้แตกต่างจากบ้านเรา วางจำหน่ายในเดือนเมษายน พร้อมการปรับปรุงภายนอกและภายใน ที่ครอบคลุมพร้อมกับรายการอุปกรณ์ที่ทันสมัย สิ่งที่ All-NEW Honda City เวอร์ชันอินเดีย แตกต่างจากบ้านเราคือ ออปชันที่เพิ่มเข้ามาเช่น หลังคาซันรูฟ ระบบปรับอากาศตอนหลัง หน้าปัด TFT ดิจิตอล 7 นิ้ว เช่นเดียวกับใน Nissan Almera ระบบความปลอดภัย เช่น ระบบเพิ่มความคล่องตัว AHA Auto Handling Assist ระบบ Honda Lane Watch ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนส์ ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง TPMS หรือ Tire Pressure Monitoring System Honda City ในอินเดีย มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินรหัส B56 ขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลัง 121 แรงม้า ส่งกำลังเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และอัตโนมัติ CVT เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.5 ลิตร ไม่ทราบพละกำลัง ส่งกำลังเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และอัตโนมัติ CVT เพื่อโต้ตลาดกับ Suzuki Ciaz ซึ่งเป็นการปรับโฉม Hyundai Verna Toyota Yaris Volkswagen Vento และ Skoda Rapid
ขอบคุณข่าวสารจากเว็บไซต์ car250.com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง